การนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARD ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ชื่อรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้านายพัชพงษ์แก้วละเอียด ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ชื่อนวัตกรรม 3S Care Model เพื่อเสริมสร้างนักเรียนเป็นคนดี เก่ง มีความสุข และเกิดทักษะชีวิต ความเป็นมาของนวัตกรรม 3S Care Model เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทางโรงเรียนนำมาพัฒนาและแก้ไขปัญหาของนักเรียนด้วยกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวิเคราะห์สภาพปัญหาและนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตการคุ้มครองนักเรียน จากสภาพปัญหาดังกล่าว พบว่านักเรียนมีปัญหาทางด้านการเรียนสุขภาพ พฤติกรรม เช่น ปัญหาอาการก้าวร้าว ปัญหาชู้สาวในชั้นมัธยมศึกษา และปัญหาที่พบมากที่สุดคือปัญหาครอบครัวหย่าร้าง มีฐานะยากจน ด้านเศรษฐกิจ รวมถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง วัตถุประสงค์ของการศึกษาเพื่อพัฒนานักเรียนให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมและพัฒนาให้มีคุณภาพ สถานศึกษาเป็นต้นแบบในการดำเนินกิจกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้เครือข่ายทางการศึกษาชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน การออกแบบนวัตกรรม 3S Care Model นั้น เป็นการเสริมสร้างนักเรียนเป็นคนดี เก่ง มีความสุข และเกิดทักษะชีวิต และได้คำนึงถึงความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาเป็นสำคัญ โดยออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ ข้าพเจ้าได้มีการนำโครงการกิจกรรมต่างๆ มาจะทำระบบโดยได้นำรูปแบบการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน PDCA มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน 4 ขั้นตอน P Plan ขั้นวางแผน ร่วมกันกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์จากบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียน ผู้บริหารคณะครูนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน D ดูขั้นดำเนินการ ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอน โดยนำนวัตกรรม 3S Care Model มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่หลากหลาย 4. Characteristics of the Care Study เป็นการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลและคัดกรองนักเรียนด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการใช้แบบสังเกตพฤติกรรมนักเรียน แบบคัดกรองนักเรียน การเยี่ยมบ้าน และแบบบันทึกสุขภาพของนักเรียน มีการสัมภาษณ์นักเรียนโดยตรง การจำแนกนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา A Action เป็นการลงมือปฏิบัติ ดังนี้มีการส่งเสริมพัฒนาความสามารถของนักเรียนเป็นรายบุคคล ทั้งด้านการเรียนเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยผ่านกิจกรรมสภานักเรียน ด้านสุขภาพเป็นการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน โครงการสร้างสรรค์เพื่อรณรงค์ลดน้ำหนักในเด็ก ส่งเสริมสุขภาพ ส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้านการพัฒนาทักษะชีวิตเป็นการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทักษะชีวิต 4 ประการ การป้องกันช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาด้านการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมสอนเสริมให้กับนักเรียน ปัญหาด้านสุขภาพอนามัย เช่น โครงการอาหารเสริมนม กิจกรรมออกกำลังกาย ปัญหาพฤติกรรมอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้น มีการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ปัญหาด้านเศรษฐกิจครอบครัว เช่น มีการมอบทุนการศึกษา มีการส่งต่อทั้งภายในและภายนอก เพื่อแก้ปัญหาการเรียน และส่งนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่คล่องไปยังครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ได้จัดกิจกรรมวิธีการอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ ส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ การส่งต่อภายนอกนั้น ด้านสุขภาพหากนักเรียนติดโควิด ครูจะทำการตรวจเชื้อโควิดด้วยการตรวจแบบ ATK และส่งต่อไปยังโรงพยาบาลห้วยยอด ปัญหาด้านสายตา มีการวัดตรวจสายตาและประกอบแว่น R Reflection in Practice คือการสะท้อนความสำเร็จของการปฏิบัติงาน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา E Evolution คือการประเมินผลสำเร็จของการดำเนินงาน ด้านการส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีผลต่อคุณภาพของนักเรียนดังนี้ 1. นักเรียน100%ในโรงเรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมตามบริบท 2. โรงเรียนมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการดำเนินกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา100%ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข 3. โรงเรียนมีเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหามีจำนวนลดน้อยลง 5. นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลและประสบผลสำเร็จและเป็นที่ยอมรับในระดับต่างๆ 6. นักเรียนที่ออกนอกระบบได้กลับเข้าสู่การเรียนในระบบ จากการใช้นวัตกรรม 3K โมเดล ส่งผลให้สถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น รางวัลระดับดีเด่น ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับภูมิภาค ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 รางวัลทรงคุณค่า OBEC AWARD ระดับสถานศึกษา สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ปีการศึกษา 2563 ได้รับคัดเลือกสุดยอดโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ ประจำปี 2563 ระดับดีจากกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเหรียญเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัยประจำปีการศึกษา 2564 ปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และส่งผลให้ข้าพเจ้านายพัทธพงศ์ แก้วละเอียด ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARD ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม สาขาการบริหารจัดการปีการศึกษา 2563 รางวัลคุรุสภาประจำปี 2563 โล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี 2565 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของแผ่นดิน ปีการศึกษา 2564 รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัด และยังส่งผลให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ